โอ้โห เสียงโบหวานเลยครับ เสียงโบหวานๆเลยคันนี้ดูสิ โอ้ย ไม่ควรพลาดครับ 7E
One, two, three, come on!
เอาเปิดตัวด้วยสุดหล่อครับ คันนี้เลย ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ครับ พามาอยู่ที่ เซียงกงหนองคายนะครับ นี่เลย เอาสุดหล่อล็อตใหม่ครับมาให้ดู นี่เลยครับ พามาดูสุดหล่อ สีน้ำเงินคันนี้ล็อตใหม่ครับเพิ่งมาถึง ร้านเลยนะครับ มีบริการไฟแนนซ์ให้นะครับผมสำหรับท่านใดที่หาทางเลือกเนาะ จะสดจะผ่อนจะไฟแนนซ์ได้หมดครับ เข้ามาปรึกษาได้เลย 0818485884 นะครับหจกเจริญลอยอะไหล่ยนต์หนองคายนะครับผม เอาพาไปดูเลยครับ รีวิวแบบ รวบรัดตัดตอน นี่เลยครับฝั่งซ้ายฝั่งด้านคนขับเนาะ ประมาณนี้เลย แปลงหน้าเรียบร้อยครับกันชนย้ำหมุด แบบยื่นให้เลยนะครับ เลยครับ ด้านข้างฝั่งนี้ นี่ ได้ ตัวกันหมานะครับเป็นเลดเลย แล้วก็แชทซีโหเงาเงาวิบวับเลยนะครับ นี่เลย แชทซีนอกแท้เลย นี่เลยครับ ชุดเบรกจิฟฟี่ นะ เดี๋ยวมาดู ฝั่งด้านหน้านะครับผม นี่เลยโหรอเราเอาการครับ นี่เลยกันชนแบบย้ำหมุดแต่งให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่เอาไปใช้งานนะครับ นี่มีไฟ ข้างบนหลังคาให้ด้วย ฝั่งซ้ายครับ นี่อุปกรณ์ตกแต่ง ครบเบ็ดเสร็จเรียบร้อย พร้อมบันไดเลดนะครับ มาดูกระบะด้านข้าง ความยาว3.80 เมตรนะครับ รวมฝาท้ายเรียบร้อย นะ ดูแชทซีกันหน่อย ถังน้ำมันก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตกแต่งให้เบ็ดเสร็จเหลือแต่ใช้งานจริงๆนะครับ นี่เลย เป็นหน้าตาเกียร์ของเขาเนาะ นี่เลยประมาณนี้ ไปดูด้าน ท้ายกันหน่อยครับ เป็นลายเสือนะครับ เสืออะไรเสือดาว นะครับ มีเพลาดันท้ายให้ด้วยนะครับ นี่เลย อ่ะ โอเคครับสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะ Hino J07E นะครับคันนี้ J07E เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า อีกสักรอบนะครับ นี่เลยครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจ 7E เนาะ ทะเบียน เรียบร้อยเลยนะครับมีทะเบียนแล้ว เอกสารพร้อมทะเบียนอยู่ที่ 830,000 บาทนะครับคันนี้ 830,000 บาทพร้อมเล่มทะเบียนเลยเนาะได้หมดเลยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ 098-901-3884 นะครับ อีกทีครับ 098-901-3884 เนาะ นี่เลย อ่ะพาไปดู ข้างในครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะมาดูที่แผงประตูครับเฮ้ยคันนี้เป็นลูปนะครับแอร์ลูป ภายในดำเนาะ เป็นตัวล่าสุดก่อนที่จะ เปลี่ยนโฉมเป็นโดมิเนเตอร์เนาะ นี่เลยครับประมาณนี้เลย สำหรับเจ้า 7E คันนี้ นี่เลยครับ ภายในดำเอาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับด้านคนขับเนาะ นี่เลย เดี๋ยวต้อง เช็ดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่าต้องมีการอุ่นเครื่องขยับรถ ทุกเช้านะครับ นี่เลย หน้าปัด อ่ะโอเคฟังเสียงเครื่องยนต์ครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เสียงหวานๆอย่างนี้แน่นอนครับรอฟังเลย ฟังกันหน่อย โอ้โห เสียงโบหวานๆเลยครับ เสียงโบหวานๆเลยคันนี้ อีกที โอ้ย ไม่ควรพลาดครับ 7E 830,000 บาทครับคันนี้ โอ้โห เด็ดจริง อ่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเครื่องยนต์ครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่เลยครับ เครื่องยนต์เจ้า 7E คันนี้ สวยๆเลย ก็เป็นแชสซีแท้นะครับ FD แชสซีนอกแท้เลย นี่เลยครับ 7E เนาะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่เลยครับ สวยๆสดๆเลย ด้านเทอร์โบของเขา โอ้โห สวยงาม เสียงนิ่มๆเลยคันนี้ เอาดูใต้เก๋งกันหน่อย นี่เลยครับ โอเคครับ ท่านใดที่ชื่นชอบ 7E เนาะ Hino J07E อุปกรณ์แต่งครบเซตเลยครับ มีให้หมดเลย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ครับ 830,000 บาทเนาะ เอกสารพร้อมเล่มทะเบียนเลยนะครับ จะสดจะผ่อนติดต่อเข้ามาได้เลย 830,000 บาทครับ ราคาเจ้าคันนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ